เละอันเนี้ย ค่อยทำกันบ้างค่อยกินก็ได้ หน้าไหนอ่ะ ก็เขียนตัว J
ตัวเจกับตัวอะไร
ตัว J กับ F G
เขียนแล้วนะ
รีบกิน แผ่นดินสอไปเอาดินสอมาดิ ในนี้ไม่เห็นมีดินสอเลย
รีสออยู่ในนี้รีสออยู่ในนี้ อยู่ในนี้อ่ะอยู่ในนี้ เดี๋ยวเขียนแล้วนะ
รีบกินเร็วๆนะบอกให้กินไอติมเสร็จแล้วแล้วก็ค่อย ค่อยทำการบ้านแล้วก็ค่อยไปนั่งดูหนังไม่ใช่เหรอ แล้วบีบีกินขนมต่อเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ไม่ได้ดูหนังอะไรทั้งนั้นอ่ะ ถอดแมสออกเดี๋ยวอยู่บ้านไม่ต้องใส่หรอก เอามาเขียนการบ้านเร็วๆรีบกิน กินเสร็จแล้วก็ไปล้างมือด้วยนะ เมื่อกี้น้าบอกให้ไปล้างมือแล้วบีบีกินไอติมเสร็จแล้วบีบีก็มานั่งกินอันนี้ต่อทำไมเนี่ย ไปไปล้างมือปะ
มันอร่อยอ่ะ